สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sydicate เกม Cutting and Cast กับผม Sydicate นะครับวันนี้ <laughs> ลืมได้ไงวะ ไม่น่ากินเลยไม่น่ากินขนมไปด้วยเลยนะฮะ อยู่ episode ที่ 9 แล้วนะครับ ปั๊บ ธรรมดา รถพยาบาลอวกาศครับนี่เราก็จะมาต่อแล้วก็จะมาต่อกันเลยที่ สมองอวกาศนะครับ ปั๊บ สมองอวกาศมาแล้ว ใครเห็นเลเซอร์มั่ง เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าไอ้รหัสตรงนี้เอาไว้ทำอะไรนะฮะเนี่ย นะฮะ69นะฮะไว้จะมาเปิดโปงกันในคลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ผมต้องการเลื่อยชนิดที่ดีมากนะฮะ นี่ไง ได้แล้ว ตบเกลียนดู จะดูตรงเลื่อยหรือจะดูตรง เลือดครับเลือกเอานะฮะ อัพ ปั๊บ เหมือนถูเหมือนกำลังรับมีดนะฮะ ถูเกรียนเด็ก มึงโง่ ผ่าตัดสมองฮะคนโง่เหี้ย นะครับ เล่นให้ผ่านนะเล่นให้ผ่าน โคตรหมกมุดโคตรช่วยโคตรหมกมุดแบบ <laughs> นะฮะโคตรหมดมุกเลยนะครับ เนี่ยแค่ตัดแค่นี้ผมยังดราม่านะเอ้ย ตัด ถู นะฮะ ตบเกรียน ตบเกรียน ตบเกรียนด้วยมีด อันนี้เลยนี่เลยโบกเข้าหน้าครับ โบก โบก นี่อ่ะหลุดด้วย โบก ตะเกียบผมว่ามาแรงไว้แล้วตะเกียนะ ต้องขอโทษบ๊อบด้วยนะฮะ บ๊อบ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเขียวเขียวเขียวเจอพอดีเลย เอ้ยโชคดีเลยงี้เอ้ยเอ้ย ไม่ ไม่นายทำอย่างงี้ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีดอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้ โอ้ อะไร นี่ไงเลเซอร์ ชิบหายแล้วครับ เลื่อยเอาเลื่อยมาตัดสมองอ่ะ แต่แล้วฮูบูลิน ถืออย่างกับนินจาครับ เออ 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 ตาย <laughs> เสียเวลาไปแล้วกี่นาทีวะ นี่เดี๋ยวผมจะโชว์ skill เลเซอร์ ปั๊บ เขาถือกันงี้เหรอ ปั๊บนี่ นี่สวย งานสวยไหมล่ะ อะไรวะ โอเค อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้อยากได้ยาเขียว ยาเขียว อยู่ไหน โอ้ยอยู่นู่นครับอยู่นู่น ผลักมันปุ๊บเอ้ยได้แล้ว จับ เฮ้ยได้แล้วโอ้โหเป็นไงล่ะ แทงแทงแทงเข้าหัว หัวจะได้ชะหัวจะได้ชะ เจาะเจาะเจาะ โอ้โหผมแทงมันจนจะตายครับนะ แทงบ๊อบจนเกือบตาย เนี่ยต้องเจอโทมาฮอคนะปั๊บเอา bone saw เอ้ยโทมาฮอค You spin me right round นะนะเฮ้ยกาวเอามาทำอะไรครับกาว โอ้ไรประโยชน์มากเลย นี่ฮะ เยอะ นี่แตกจอมพลัง อย่าให้ฉันต้องได้ต่อยแกนะ นะเสียงเลเซอร์น่ารำคาญมากเฮ้ยแต่แล้ว ใส่เกียร์หน่อย เกียร์เหรอเกียร์เหรอ เกียร์เหรอมึงเกียร์เหรอมึง ตาย <laughs> เหนื่อยจัง ขออภัยนะครับ ขวานครับ เฮ้ย เฮ้ เอามา <laughs> โอ้ นี่ โอ้ยโอ้ย นิดเดียวหลุดเลยอ่ะนิดเดียวหลุดเลยอ่ะยอด เฮ้ยนี่ไง แต่แล้ว ได้แล้วเฮ้ย เฮ้ยเอา แทง เฮ้ย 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 อันนี้ เอาอันนี้แล้วกัน เอ้ย อ๋อ นู่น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  โย หลุดมือเฮ้ยชิ่งกลับมาแล้ว เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ต้องเอานิ้วไปจิ้มตรงปลายมันให้ได้ครับ เฮ้ยชนกูดิ แม่ง แม่ง ตอนนี้ผมอยู่ในผมตาบอดมากๆเลยนะครับ เราใช้เลเซอร์ทำให้เส้นสมองขาดได้ป่ะเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยได้แล้ว assassin อัพ หลุดดิ ความจริงมันต้องหลุดแล้ว เสร็จแล้วเว้ย อัพ simple simple สอง <laughs> รู้สึกว่าคลิปนี้จะจบเร็วไปหน่อยนะครับก็ โอ้เดี๋ยวเนี่ยมีต่ออีก2อันเนี่ยครับนะ อันนี้ใครอันนี้คือคุณหมอด็อกเตอร์ใน Team Fortress 2 นั่นเองนะครับ ตอนแรกมันยังไม่มีนะฮะทิ้งไป จนกระทั่งเราเล่นอันเนี้ย Team Fortress 2 เนี่ยครับ เคลียร์เราก็จะได้มานะครับก็ โอเคไว้ มาเจอกันใน ผ่าตัดTeam Fortress 2 True แล้วก็ผ่าตัด มนุษย์ต่างดาวดาวต่างดาวดาวนี้ข้อความของแฟนเราเนี่ยฮะก็เป็น Easter egg เหมือนกัน ข้างหลังนี้มีข้อความอะไรไม่รู้อยู่นะฮะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็ ยังมีอะไรอีกเยอะนะเกมนี้ <laughs> เกม หมอผ่าตัดไร้สาระมากๆแต่โอ้โหมีความลับเยอะแยะนะฮะเนี่ย โทรหาแฟนน่าจะใช่แฟนเราเนี่ยเมียเราอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ นี่ครับ Team Fortress 2 ที่เป็น DLC นะ น่าจะ DLC นะครับ แถมหรือ DLC นี่ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็นี่ผ่าตัดเอเลี่ยนนะครับ จากด่านผ่าตัดสมองที่เราเห็นสวิตช์อยู่นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและรับชมมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมไลค์ Subscribe แชร์กับผม Sydicate เฮ้ย ผมจะปิดรายการแล้ว ไอ้ กับผม Sydicate ด้วยนะครับแต่วันนี้ต้องสวัสดีครับ